พียงแค่หนึ่งสิ่งนั่นก็คือการเปลี่ยนอารมณ์ของคุณทุกคน การเปลี่ยนอารมณ์ของคุณมันสามารถเปลี่ยนอนาคตของคุณได้ทันที ถ้าคุณอยากจะมีอนาคตที่ดี คุณลองสังเกตดูว่าเวลาที่คุณอารมณ์โกรธฉุนเฉียวหงุดหงิด มันจะทำให้ผลลัพธ์เป็นยังไง มันไม่มีอะไรดีเกิดขึ้นเลย ความสุขของครอบครัวตัวเรามันไม่มีเลย มันมีแต่ความทุกข์ คุณรู้ไหม มันไม่มีอะไรที่จะได้สิ่งดีๆเลยจากการที่เรามีอารมณ์โกรธ อารมณ์ฉุนเฉียว อารมณ์หงุดหงิด จากสิ่งนี้มันไม่มีเลย ดังนั้นถ้าคุณอยากมีอนาคตที่ดี เปลี่ยนสิ่งนี้แค่สิ่งเดียว นั่นก็คืออารมณ์ ถ้าคุณเปลี่ยนได้มันเปลี่ยนทุกอย่างนะคะ ถ้าคุณมีอารมณ์ดี คุณสิ่งดีๆมันจะตามมา ถ้าคุณมีคลื่นแห่งความสุข อารมณ์ของความสุข คุณสามารถจูนสิ่งดีๆ ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณได้อย่างทันทีนะคะ อันนี้มันแล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะ ถ้าคุณอยากจะมีสิ่งดีๆ ดึงดูดสิ่งดีๆ ดึงดูดผู้คนรอบข้างดีๆ ดึงดูดการงานดีๆ หรือค้าขาย คุณต้องมีอารมณ์ที่ดี ความคิดที่ดี หรือแม้ว่าวันนี้คุณเจอปัญหาอุปสรรค สิ่งนี้คุณกำลังฝ่าฟันอยู่ คุณเจอปัญหาอย่างหนัก จงคิดแค่ว่า ทุกสิ่งเกิดขึ้นมันดีเสมอ all is well
นี้ all is well แล้วปล่อยให้จักรวาลทำงานไปเองทุกคน ปล่อยให้จักรวาลทำงานไปเองเนาะ
คุณไม่ต้องไปคิดไม่ต้องพอเอ้ยมันจะมีจริงเหรอมันจะได้เหรอทำแบบนี้แค่นี้นะ all is well ทุกสิ่งเกิดมามันดีเสมอโหชีวิตครอบครัวฉันสะบั้นหันแหลกจะให้คิดแบบนี้อนาคตจะดีได้ไง Kru Winnie บอกมันแล้วแต่ความเชื่อถ้าความคิดคุณดีนะคะมันจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาคุณต้องฝึกคุณต้องพยายามทำให้มันได้นะคะจากนั้นแล้วมันจะมาเองฉันเป็นคนที่จะสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ฉันเป็นคนที่มีความสุขฉันทำอะไรก็สำเร็จหยิบจับอะไรก็สำเร็จแล้วคุณจะได้นะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ถ้าคุณยังมัวแต่ มีข้อกังขากับความคิดของคุณคุณก็ไม่ได้อะไรนะคะเพราะตัวคุณเองคือคนที่สำคัญที่สุดคุณอยากประสบความสำเร็จก็ตัวคุณเองความสำเร็จไม่มีใครทำแทนคุณได้คุณอยากมีความสุขไม่มีใครมามีความสุขแทนคุณได้นอกจากตัวคุณจะทำเองอยู่ที่นี่ ถ้าคุณอยากจะมีความคิดที่ดีนะคะฝึกอารมณ์ของคุณนะคะเพราะมันจะทำให้คุณเมื่อมีพลังงานบวกๆคุณจะมีไอเดียนะคะสามารถคิดสิ่งดีๆนะคะคุณสามารถทำสิ่งดีๆได้แบบอย่างบรรเจิดได้แบบอย่างเจ๋งๆได้แบบอย่างเก่งอย่างผู้เชี่ยวชาญอย่างอัจฉริยะนะคะถ้าคุณมีไอเดียดีคลื่นของความสุขมีคลื่นไอเดียต่างๆมันจะหลั่งไหลเข้ามาฉันเป็นคนที่มีความสามารถ I'm the greatest I can be the great successful นะคะ ฉันสามารถเป็นคนที่สำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้ ฉันเป็นคนที่โชคดีที่สุด I'm the luckiest I'm the lucky I'm the good people I'm the greatest people นะคะ คุณเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ เพราะคุณเกิดมาเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนที่สำเร็จที่ยิ่งใหญ่ อย่าดูถูกตัวเอง เพราะถ้าคุณคิดแต่ว่าฉันเกิดมาคงไม่ประสบความสำเร็จหรอก ฉันเกิดมามันต้อยต่ำต้นทุนไม่เท่ากัน คุณคิดแบบนั้น คุณก็ได้แบบนั้น คุณอยากมีชีวิตที่เป็นแบบนั้น เกิดจากความคิดของคุณเอง ถ้าคุณอยากปลดล็อก เปลี่ยนอารมณ์ของคุณ แล้วมันจะเปลี่ยนชีวิตของคุณ แล้วมันจะเปลี่ยนอนาคตของคุณ